สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน และ คุณผู้ฟังท่าน ฝากติดตามกดไลค์กับช่องของเราด้วยครับ วันนี้ลุงลม ได้ กลับมาทำ EP ที่ 2 ครับหลังหยุดไป หลายวันด้วยภาระ งานที่ทำอยู่ วันนี้ก็อาจจะเป็น EP ที่ 2 แล้วก็ยังไม่ค่อยได้ ชำนาญเท่าไหร่ วันนี้ ลุงเลยหยิบเรื่องมาเล่า เรื่องที่น่าสนใจครับ ลุงจะทำ EP ต่อไปเกี่ยวกับอยู่ในสถานนี้แหละครับ สำหรับวันนี้ก็คือเรื่องของ อาณาจักรฟูนัน หลายคนเคยได้ยินละเคยได้ฟังมาจากหลายๆที่ อันนี้เดี๋ยวลุงก็จะหยิบยกเรื่องของอาณาจักรฟูนันมาเล่าใน EP นี้ ให้พวกเราได้ฟังครับ สำหรับอาณาจักรฟูนันเนี่ย ถือเป็นอารยธรรมโบราณของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้อ้างอิงนะครับลุงได้บทความมาจากของก็ต้องให้เครดิต ID กับของ เว็บไซต์ 2ID ครับเป็นสารคดี ก็จะมาหยิบเล่าจากเนื้อหาในเว็บไซต์ให้พวกเราฟัง ในรูปแบบของเสียงแล้วกันนะ สำหรับอาณาจักรฟูนันนะครับเป็นอาณาจักร เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในโบราณ ที่มีอยู่ตั้งแต่คริสตศักราชที่ 1ละ ถึงคริสตศตวรรษที่ 6 สำหรับอาณาเขตนั้นถือว่ากว้างใหญ่มากครับ ครอบคลุมทั้งในกัมพูชา เวียดนามตอนใต้ ลาว ไทย ลงมาถึงแหลมมาลายูครับ ฟูนันเป็นหนึ่งในอาณาจักรแรกสุดในภูมิภาค และมีบทบาทสำคัญในการกำหนดวัฒนธรรม การค้าและการเมืองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับอาณาจักรฟูนันนะครับ หรือที่จีนเรียกว่าฟูหนาน คนจีนเรียกว่าฟูหนาน ถือเป็นรัฐแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่รวมตัวกันเป็นรัฐขนาดใหญ่ ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองวยาทปุระ ตั้งอยู่ใกล้กับเมือง บาพนม หรือกัมพูชาในปัจจุบัน เห็นไหมครับ ประวัติศาสตร์นั้นเกี่ยวเนื่องกัน โดยเฉพาะในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีความ ซับซ้อน และเกี่ยวเนื่องกันในอาณาจักร พา บาพนมหรือกัมพูชาในปัจจุบันเนี่ย และก็เมือง ออกแอล ในเวียดนาม ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางการค้าและการพาณิชย์ที่เจริญรุ่งเรือง โดยมีทำเลที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ตามเส้นทางการค้าทางทะเลสายหลัก ครับเป็นราชอาณาจักรที่มีเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองบนพื้นฐานการเกษตร การประมง และการค้ากับจีนอินเดียครับ ที่ดูสมัยนั้นนะ และถือเป็นศูนย์กลางในการค้าในประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อื่นๆด้วย ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรฟูนัน สำหรับอารยธรรมของฟูนันเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียทั้งในด้านศาสนา วัฒนธรรมและศิลปะ ซึ่งเราจะสังเกตได้จาก รูปปั้น หรือสิ่งที่แกะสลักมา ในสมัยก่อน ซึ่งจะมีการ แสดงออกถึงลักษณะของ อารยธรรม รูปแบบของศิลปะ สำหรับศาสนาที่นับถือหลักก็คือศาสนาฮินดู และศาสนาพุทธ ศิลปะฟูนันนั้นรับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดียอย่างมาก โดยจะเห็นได้จากงานแกะสลักนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปที่แรกแล้ว และงานประติมากรรมต่างๆ ซึ่งจะมีเอกลักษณ์และลักษณะ เด่นในตัวของ งานศิลปะนั้น ที่ผู้ปกครองเมืองฟูนันนั้นรับเอาองค์ประกอบของวัฒนธรรมอินเดียเข้ามานั้นรวมถึง คลองอ่างเก็บน้ำ และระบบชลประทานที่รองรับการผลิตทางการเกษตร จึงเป็นสาเหตุทำให้ กลายเป็นแหล่งเผยแพร่ศาสนาและวัฒนธรรมอินเดียไปยังภูมิภาคต่างๆจนหล่อหลอมให้เกิดความหลากหลายทางวัฒนธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบัน เมื่อเราพูดถึงเรื่องของอารยธรรมและศิลปะวัฒนธรรมและศาสนาละ อันนี้เรามามุมมองของเรื่องของ รูปแบบการปกครอง อาณาจักรฟูนันนั้นมีระบบการปกครองแบบกษัตริย์ เป็นประมุขสูงสุด ซึ่งเป็น ระบบแรกๆในภูมิภาค มีอำนาจในการปกครองอย่างเด็ดขาดทั้งในด้านการทหาร เศรษฐกิจ และศาสนา สำหรับกษัตริย์ของฟูนันยังมีฐานะเป็น ไสละ ราชา หรือบรรพตภูบาล ซึ่งแปลว่าเจ้าแห่งภูเขา King of the Mountain ศูนย์กลางของการปกครองคือพระราชวัง ซึ่งมีพระเจ้าแผ่นดิน ที่จะออกว่าราชการวันละ 3-4 ครั้ง รูปแบบการปกครอง อาณาจักรฟูนันยังแบ่งออกเป็นเมืองใหญ่และเมืองเล็ก เมืองใหญ่จะมีการปกครองเป็นระบบของขุนนางชั้นสูง เมืองเล็กจะมีผู้ปกครองเป็นขุนนางชั้นผู้น้อย เมืองต่างๆที่อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรฟูนันจะมีสัมพันธ์กันอย่างหลวมๆ เห็นไหมครับ รูปแบบการเมืองการปกครองในสมัยนั้น สำหรับ จุดเด่น ต่างๆของอาณาจักรฟูนัน ในสมัยนั้น ที่เราว่าจะกล่าวไว้นะที่ทำให้เป็นจุดเด่นของอาณาจักรก็คือ ที่ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆอย่างเช่นด้านการเกษตร อาณาจักรฟูนันเป็นรัฐชลประทานภายในแผ่นดินที่ประชาชนดำรงชีพด้วยการเกษตร โดยใช้น้ำจากระบบชลประทานที่พัฒนาเป็นอย่างดี ไม่น่าเชื่อนะครับในสมัยยุคนั้น จะมี ระบบชลประทาน ที่สามารถเป็น จุดในการที่ทำเกษตรได้เป็นอย่างดี จุดเด่นต่อไปก็คือ ด้านการค้า อาณาจักรฟูนันมีเมืองท่าสำคัญหลายแห่งเช่น เมืองออกแอล เมืองตากเยืองเมืองโฮจิมินห์ ในปัจจุบันเป็นต้น อาณาจักรฟูนันเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้กล่าวไปแล้วครับ สามารถติดต่อค้าขายกับอาณาจักรต่างๆในเอเชียและโลกตะวันตก จุดเด่นในด้านต่อไปคือด้านศิลปะวัฒนธรรม อาณาจักรฟูนันได้รับอิทธิพลจากอินเดียทั้งในด้านศาสนาวัฒนธรรม ศิลปะ ฟูนันนั้น ได้มาจากอินเดียเป็นอย่างมาก การค้าเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จของฟูนัน และมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมต่อเส้นทางการค้า ในมหาสมุทรอินเดีย จีน ฟูนันทำหน้าที่เป็นประตูสำหรับการแลกเปลี่ยนสินค้าและแนวคิดระหว่างอินเดีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และจีน สำหรับราชอาณาจักรส่งออกผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นโลหะมีค่า ไม้หายากเครื่องเทศ และผลิตภัณฑ์จากป่าไม้ ในขณะที่การนำเข้า ก็ยังคงต้องมีเช่นกัน ซึ่งเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอย่างเช่นสิ่งทอเซรามิกและเครื่องเหล็ก ในเมื่อ มีความรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วก็คงหนีไม่พ้น ความ ล่มสลายของอาณาจักรฟูนัน ถ้าเราจะไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้ สำหรับการล่มสลายของอาณาจักรฟูนันนั้น ที่บันทึกไว้ก็เมื่อเวลาผ่านไปอยู่แล้วครับทุกอาณาจักรทุก นั่นต้อง รุ่งโรจน์และต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลา ฟูนันต้องเผชิญกับความขัดแย้งของอาณาจักรใกล้เคียงบ่อยครั้ง เกิดความเสื่อมถอยของอิทธิพลในภูมิภาค เมื่อมาถึง ศตวรรษที่ 6 ฟูนันก็เริ่มเสื่อมถอยลง โดยมีเมืองขึ้นเช่นอาณาจักรเจนละที่เริ่มแยกตัวไปเป็นอิสระ สาเหตุหลักของการล่มสลายของอาณาจักรฟูนันนั้น ได้แก่ การโจมตีจากอาณาจักรจำปา อาณาจักรจำปาเป็นอาณาจักรที่มีความเข้มแข็งทางตอนใต้ของเวียดนาม อาณาจักรจำปาได้โจมตีอาณาจักรฟูนันหลายครั้ง ส่งผลให้ อาณาจักรฟูนันนั้นสูญเสียดินแดนและอำนาจไปเป็นจำนวน ต่อมาด้วยสงครามกลางเมืองในช่วง ศตวรรษที่ 7 อาณาจักรฟูนันเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นระหว่างกลุ่มชนชั้นการปกครองและกลุ่มชนชั้นล่าง ส่งผลให้อาณาจักรอ่อนแอ และการขยายตัวของอาณาจักรธาราวดี อาณาจักรธาราวดีเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในภาคกลางของประเทศไทย ปัจจุบันก็คือจังหวัดนครปฐม อาณาจักรธาราวดีได้แผ่ขยายอิทธิพลเข้ามายังดินแดนของอาณาจักรฟูนัน ส่งผลให้อาณาจักรฟูนันอ่อนแอลง ต่อมาเมื่ออาณาจักรเจนละสามารถเดินเรือผ่านช่องแคบมะละกาได้สำเร็จ เศรษฐกิจของฟูนันก็เสื่อมลงไปด้วยเช่นกัน กระทั่งเจนละ ตีฟูนันได้สำเร็จ ก็ค่อยๆกลืนฟูนันเข้าผสมผสานกับกลุ่มคนของตน จนทำให้ชาติฟูนันแท้ๆเนี่ยไม่เหลือในที่สุด สำหรับการล่มสลายของอาณาจักรฟูนันถือเป็นจุดสิ้นสุดของยุค อารยธรรมเริ่มต้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ก็ได้ทิ้งมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญไว้มากมายที่ยังคงปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน เช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ งานศิลปะ และงานประเพณีต่างๆ สำหรับวันนี้ลุงก็เล่ามาถึงช่วงสุดท้ายของ EP ที่ 2 แล้วครับ เกี่ยวกับเรื่องอาณาจักรฟูนัน สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่แรกตั้งใจว่าสั้นๆ ก็อาจจะสั้นบ้าง ยาวบ้างก็กลางๆครับ เป็น EP ที่ 2 เองลุงก็พยายามจะ ทำ EP ต่อๆไปให้ดีขึ้น วันนี้ก็เป็นเรื่องของอาณาจักรฟูนัน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีอีกหลายอาณาจักร เป็นต้นกำเนิดของอารยธรรม ลุงก็จะพยายาม หามาเล่าให้พวกเราฟังใน EP ต่อไปครับ สำหรับวันนี้ลุงก็อยากให้ทุกคนฝากไลค์ฝากติดตามแล้ว ฝากมาฟัง EP ต่างๆ ในอนาคตที่ลุงจะทำให้ ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนครับ